มาทานซุปหน่อไม้กันจ้ะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ที่แม่ทำเองนะจ๊ะ แม่เอมมี่ทำเองเลยจ้า เราก็จะมาทานข้าวกันนะจ๊ะ เพราะว่าหิวสุดๆ เลยจ้ะตอนนี้ ซุปหน่อไม้แล้วก็ผักต้มของเรานะคะ ก็จะมีลูกน้ำเต้าแล้วก็มะระนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว ทำการจกข้าวเหนียวแล้วก็จกอะไรนะ จกซุปหน่อไม้ของเราเลยจ้า กินคำโตๆ ไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าหิวข้าวสุดๆ นะจ๊ะ นี่กัดลูกน้ำเต้าที่เราต้มสุกหวานๆ นะคะ กินกับแกล้มด้วยนะจ๊ะ นี่หยิบคำโตๆ ใหญ่ๆ เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นมะระที่เราต้มนะจ๊ะ มะระก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ ลูกอ่อนๆ กัดแล้วก็จะมีรสชาติขมหน่อยๆ นะคะ อร่อยดี ตอนแรกแม่เอมมี่ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า เออ กินไปแล้วมันก็อร่อยดีเนาะ ออกรสชาติขมๆ แต่ว่ามากินกับซุปหน่อไม้ของเราก็คือสุดฟินมากจ้า ซุปหน่อไม้วันนี้ก็จะใส่ปลาด้วยนะจ๊ะ ใส่ปลา อ๋อ แม่เอมมี่นึกออกแล้วนี่ แม่เอมมี่ลืมผักคาวทองนะคะ บางคนก็จะเรียกผักตาวทองนะจ๊ะ กินกับซุปหน่อไม้นี่ก็คืออร่อยมากๆ นะคะเพื่อนๆ บางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นของเขานะคะ แต่แม่เอมมี่ว่ามันหอมดีนะคะ หอมดี แม่เอมมี่ก็เลยชอบเอามาทานกับซุปหน่อไม้นะคะ ให้รสชาติแบบหอมๆ อร่อยๆ ดีนะคะ ก็จะออกมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ผักคาวทอง แล้วก็กลิ่นหอมๆ กลิ่นเขาจะแรงนิดนึงนะคะ กลิ่นเขาจะแรงนิดนึง นี่เราก็จะคุ้ยคำโตๆ เลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ไปขึ้นเวทีการแสดงสดมา 2 ชั่วโมงนะคะ หิวสุดๆ เลยจ้า ขึ้นแสดงไปก็ท้องร้องจอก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 ไปนะคะ เรามาทานข้าวแล้วก็มาดูเพื่อนๆ ด้วยนะจ๊ะ มาส่งกำลังใจเพื่อนๆ ด้วย สังเกตจากสายตานะคะ ก็จะไม่อยู่นิ่ง ก็จะแอบไปดูเพื่อนด้วยนะคะ เราก็ทานข้าวไปด้วย อร่อยแซ่บเวอร์เลยจ้า แม่เอมมี่กินได้เยอะมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าหิวมากๆ เลยค่ะ หิวจริงๆ เพราะว่าปกติเราก่อนจะขึ้นเวทีเนาะ แม่เอมมี่ก็ต้องทานข้าวก่อน แต่วันนี้ก็คือไม่ทันจริงๆ ทำกับข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็โบกหน้าแต่งตัวเรียบร้อยก็รีบขึ้นเวทีเลยนะคะ ก็เลยทำให้แม่เอมมี่ช้านะคะ เลยไม่ทันการ ไม่ได้กินข้าว ว่าไม่ได้กิน แม่เอมมี่ก็กินไปสองสามคำรองท้องไปนิดนึงนะคะ นี่ คุ้ยคุ้ยคุ้ยกินเข้าไปเลยจ้ะ ฉันอร่อยจังเลยพวกเธอ ฉันหิวนะ หิวนะ ใจก็หิว มือก็อยากจะไปช่วยเพื่อนนะคะ แต่ว่าขอหิวขอชิมก่อนนะคะ ตอนนี้อร่อยมากๆ เลยจ้า แซ่บเวอร์เลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากชิมซุปหน่อไม้แม่เอมมี่ ชิมได้นะคะ อร่อยมากเลยจ้า จากที่เต็มๆ จานตอนนี้ลดลงไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าหิวมากๆ เลยค่ะ โซ้ยโซ้ยโซ้ยเข้าไปเลยจ้า อร่อยสุดๆ ไปเลยจ้า กินข้าวหมดไปหนึ่งกระติบเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมมี่กินข้าวนะคะ กินข้าวแบบอร่อยฟินมากเวอร์ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ